เห็นไหม เห็นไหมโป๊ไปไหม ตกอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม
ได้ อยากให้มือไปให้เท้าไปอย่างเงี้ย
ได้ไหม แต่ของพี่มันต่างระดับกันนะ
นี่ โบกโบกโบกครับ
สวัสดีครับเดินทางเหนื่อยไหมวันนี้มาคนเดียวเหรอฝากช่องพี่อุ๊บด้วยนะผมยา Channel วันนี้รับบทเป็นสาวไฮโซ ปลอมตัวชอบลุงพลชอบพระเอกคนขับรถแท็กซี่ก็ปลอมตัวมาเป็นนางแบบฝรั่งผมทองนางงามเดี๋ยวเปลี่ยนหลายชุดเลยนะครับ
เข้าไปที่ คนขับเลยที่รถ
ตอแหล
จอแจ๊จอแจ๊ พัดแค่นี้จบ
เป็นป้าแตน เดี๋ยวก่อนจับกันอ่ะมาคนจับกัน จับอะไร วันนี้ป้าแตน ไม่ได้เล่นเราก็จะเต็มที่กับบทบาท กำลังบอกพูดกับให้เปลี่ยนบทมี love scene กันนะข้างป่าละเมาะขับรถไป
ด้วยเหรอได้ด้วยใช่ไหม
ขับรถไปลุงพลถีบดิฉันล่วงจากรถ
เติมบทเอง
นะครับ
ได้ดูฉากตอนถีบนะครับ
เอาป้าแตนเป็น stand-in ไหมป้าแตนมาเล่นแทน ครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่ลุงพลได้เล่นประกบพี่อุ๊บเป็นครั้งแรก
ก็ดีใจครับที่ได้ประกบ
ดาราดังเลยเหรอ
นักปั้นมือทองระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ
ครับขอบคุณมากเราก็ดีใจมากที่ได้ประกบกับเซเลบชื่อดังแห่งหมู่บ้านกกอกนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสนะเราเล่นกัน3คนนะที่เป็นเมียน้อยป้าแตนเป็นเมียหลวงแล้วก็แยกอีกคนกัน ฮะ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรดีครับชื่อเรื่องอะไรครับ
ไม่ดีมั้งคะ
ทำไมวกวนเรื่องนี้จังเลยชีวิตฉัน
ชื่อเรื่องหนึ่งหญิงสองชาย
หรือว่าไม่ดีนะคะ
เรื่องอะไรนะครับ
หนึ่งหญิงสองชาย เอ้ยหนึ่งชายสองหญิง
แล้ว นางฟ้าในมือโจร พร้อมนะทุกคนพูดบ้างสิครับไม่พูดเลยให้พี่พูดคนเดียวพี่เหนื่อยแล้วนะ
คนเตรียมพลังขับรถค่ะ
ไป หรอใช้พลังนี่ใช่ไหมเป็นไงขับรถยากไหมรถคันนี้ขับยากไหม
ไม่ยากครับ
จริงๆไม่
ขับครั้งแรกขับเป็นเลยเนาะเก่งมาก
ตอนอยู่กรุงเทพเคยขับอะไรไหม
ไม่
ไม่เคย
เคยเห็นแต่เขาขับ
ก็สนุกเต็มที่ครับทุกคนเก่งด้วยช่วยๆกันแล้วน้องกีตาร์เหนื่อยไหมลูกไม่พูดไม่จาอัลบั้มรถตุ๊กๆแล้วก็อย่าลืมอุ๊บวิริยะ Channel and อะไรของค่ายตัวเองไอ้ยูทูบตัวเองอะไรลุงพล
ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่กับมนโอมนะครับ
โอ้โห เป็นงี้แล้ววันนี้เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับสนุกสนาน
บรรยากาศสนุกครับวันนี้
หิวหรือยังครับหิวข้าวเช้ายังครับ หิวยัง
ก็ ทานอะไรแล้วครับตอนเช้าก็
อุ้ยเห็นเขาเต็มร้อย
ที่เหรอคะที่เหรอคะยุบหรือยังที่กินเมื่อเช้า
ตอนเที่ยงเห็น
โอ้ด้วยรักและห่วงใยจากแตนสีมณีเด้งแกงอ่อมนี่เป็นชื่อป้าแตนใหม่เป็นแตนสีมณีเด้งกับพลศักดิ์มณีสโมก
ทีมงานบอกว่ามีแกงเปิดด้วย ก็แกงอ่อม
สองสอง
มาได้ทุกช็อต
ไม่เอามันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ไม่ค่อยงาม
มาได้ทุกช็อตไม่รู้เอามาจากไหน
พร้อมนะครับผู้กำกับขา ยูโรมาตรงนี้ลูก
แล้วถ้าถูกจะได้อะไรบ้าง
ลุงพลพูดกับช่องพี่อุ๊บหน่อยอุ๊บปิยะชนะพูดลุงพล
ก็ฝากติดตามช่องพี่อุ๊บวิริยะชาแนลด้วยนะครับ
ขอให้ถูกรางวัล
ครับ
ครับผม
วันนี้เราเล่น music ของน้องซีต้ารถตุ๊กๆครับพระเอกเป็นคนขับรถกับนางเอกสาวสวยเป็นนางเอกที่แก่ที่สุดในประเทศไทย61 ปี 61 <laughs> ปีเรียกพี่อุ๊บ44 ปีแล้วลุงพล <laughs> โลกนี้นี่มันไม่ยุติธรรมกันเลยมาแต่44เป็นป้าแล้ว61ยังเป็นพี่อุ๊บพี่อุ๊บพี่อุ๊บ
ชอบเลยสิ
อุ๊บวิริยะ Channel นะครับติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เต็มที่นะผู้กำกับพร้อมค่ะ
ไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ
แค่แม่พูดกดไลค์กด subscribe
ครับขอบคุณลุงพลมากเดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
คนที่
เขาบอกแกแต่ไม่รู้
เขาเรียกว่าเป็น
แกก็บอกอย่างนี้แหละ
ไหนขนมจีนก็พอนะ
นักบุญคนหนึ่งนะครับ
บอกกัน
คะขนมจีนน้ำยาป่า
ชอบเลี้ยง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดสับตะไคร้ไม่ต้องถ้าตะไคร้ไม่มีก็ตะไคร้ที่บ้านมาสับแล้วกันนะคะ
กดไลค์กดแชร์
<laughs> โอเค